วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำเมี่ยงปลาทูเจค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ปลาทูเจค่ะ ปกติก็หาทานยากแล้ว ยิ่งทานเจโอกาสที่จะได้ทานเมนูนี้ยิ่งยากเข้าไปอีกค่ะ เตรียมเครื่องเคียงกันก่อนนะคะ เริ่มจากขิง ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นเต๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะ มะนาวก็เหมือนกันนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้ พริกต้องเลือกเป็นพริกขี้หนูนะคะ จะได้ทั้งความเผ็ดแล้วก็ความหอมค่ะ ต่อมาเราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันก่อนนะคะ ก็จะใส่รากผักชี ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ โขลกให้ละเอียด ตามด้วยพริกขี้หนูใส่ทั้งก้านเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาว มะนาว แล้วก็คนๆส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เพื่อนๆก็ชิมดูว่ารสนี้ถูกใจหรือยัง ยินขอเพิ่มมะนาวอีกนิดนึงดีกว่านะคะ เท่านี้เราก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดเจง่ายๆแล้วค่ะ แต่เท่านี้ไม่พอนะคะ ยินขอทำอีกหนึ่งสูตรค่ะ เป็นน้ำจิ้มอีกแบบที่คล้ายๆสูตรแรกนะคะ แต่เราจะใส่ถั่วลิสงลงไปด้วยค่ะ แล้วก็จะโขลกโขลกถั่วลิสงให้เนียนๆเลยนะคะ น้ำจิ้มสูตรนี้รสชาติก็จะออกหวานกว่าสูตรเดิมนิดนึงค่ะ ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นก็คนๆให้เข้ากันใส่ถ้วยไว้รอเลยค่ะ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือเส้นหมี่ค่ะ ลวกสักนิดนึงแล้วก็เอาขึ้นพักไว้แบบนี้ค่ะ วัตถุดิบตัวสุดท้ายก็คือปลาทูเจค่ะ ยินใช้ของโยตาค่ะ เอามาทอดให้เกรียมๆนิดนึงทั้งสองด้านเลยค่ะ ปลาทูเจเขาทำมาจากโปรตีนถั่วเหลืองนะคะ ส่วนที่เป็นหนังปลาเนี่ยเขาใช้สาหร่ายมาห่อไว้ค่ะ ไปจัดจานกันเลยค่ะ ก็จะมีโหระพา ผักกาดขาว ใบชะพู ขิงหั่นเต๋า มะนาวชิ้นเล็กๆ ถั่วลิสงอบ พริกขี้หนู เส้นหมี่ และปลาทูเจค่ะ เมนูหาทานยากไม่คิดว่าจะได้กินเลยนะคะวันนี้ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มทั้งสองสูตร จัดใส่แก้วช็อตก็ดูดีไปอีก ราดน้ำจิ้มสูตรถั่วลิสงน่าทานมากๆค่ะ หรือใครจะห่อแบบดั้งเดิมก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะ ใส่ขิงนิดนึง มะนาวหน่อย พริกขี้หนูหอมๆ ปลาทูเจ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ขอตัวไปทานก่อนนะคะ